นี่เราใส่ปลาบู่ไว้นะครับ เป็นกระชังดักกุ้งนี่แหละครับ ปลาอะไรครับอยู่ในนี้อ๋อได้ตัวครับผม
สองตัว ตัวไม่ใหญ่
สองตัวตัวไม่ใหญ่ครับ เป็นกระชังดักกุ้งนะครับ แรกก็ซื้อมาดักกุ้งแหละ ใส่ดักกุ้งแล้วปลาบู่เข้าก็เลย เอามาดักปลาบู่อย่างเดียวเลยทีเนี้ยกุ้งไม่สนแล้วครับ อ่ะได้สองตัวเดี๋ยวออกก่อนครับ
ตัวน้อยเอา
เอาออกมาเลย เดี๋ยวมันออก
ก็ที่จะปล่อยมันเลยนี่ตัวน้อย
เอาตัวน้อยเอาปล่อยเอาตัวหนึ่งไว้ไว้ ปล่อยตัวน้อยไป
ก็มันน้อยทั้งสองนะเดี๋ยวนี้นะ
เออตัวนั้นพอได้อยู่
เนี่ย
ปล่อยตัวเล็กไปครับครับ เลี้ยงไว้ครับ แน่ก็เนี่ย ครับ
เกือบไหน
โยนทิ้งไว้นะครับไม่ต้องมีเหยื่ออะไรครับ เดี๋ยวเข้าเองครับผม เราไปดู เราใส่ไว้หลายหลังอยู่นะครับ แต่สถานที่เราไม่อาจจะบอกได้นะครับดูรอบๆแค่นิดเดียวพอครับ นี่ก็พี่เขาตีอย่าปลอมครับ ปลา
ตั้งให้กับแม่กัน
น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ ติด เข้าไปลากเข้าไปหวัน
ได้ไป
อ่ะ
ใน
ไปไหนเลย
เอาผ้าก่อน
ไม้
ระวังนะ
ระวัง
อันไอ้หนามอ่ะ
น้ำตึงน้ำตึงขอเบ็ดนะ
ใจเงี้ย
มีหน่วยกล้าตายลงไป
ขอเบสอยู่ในปากกูนะ ขอเบสหมูออกขอเบสอะ
ปลดนะครับ
เป็นไซเบ็ดนิ่มได้อะ
ฮัตตีเยื่อปอมเนี่ย ระวังปุ๊ดอะ อยู่ฮะนะหาเนาะหัวดึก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 อยู่ฮะนะ น่ะ ไปไกลใช่กะ เอ้าพวกกากอบ่พี่วะ
ขอ
เนี่ยมีก็มันมีอยู่ข้างในมันดึกดึกดึกอยู่เนี่ย
เป็นน้ำกะ
เก้าหนามกับอันต้นนี่
น้องโอ้เนี่ยเฮ้ย
โอ้ ใช้
ไปได้พาปากเนาะ พาไปเกิน
ใหญ่
เอาผ้าก่อนผ้ากำปะ
ตัวใหญ่ ระวังระวังเบ็ดมันดีดขึ้นเด้อบิดเบ็ดใส่มือพี่นะ โอ้โห ใส่เอาเรื่องครับ อือ
สิ่งนี้รู้เหรอ ไม่ได้นะ
โอ้ ใหญ่ครับใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
หามามันร้อยหัวฮะก็ตีข้ามหัวมันก็ถึงโป๊ดเลยนะ
ใหญ่จริงๆครับโอ้โหโอเคเก็บก่อนครับนะ
มันหาถึงว่ามันบรรลุเลยหาถึงบอกกันแล้ว
ราคาว่ามากับแปดร้อยห้าสิบกว่ากันเลยนะ
ใหญ่ โอ้ใหญ่จริงครับตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะมีโลขึ้นครับ
ลักที่มันน่ะ
เนี่ยมันมีมันลอยหัวให้น้ำตัวนะ
ลักน่ะ ลักน่ะเออน่ะที่เสาไฟอ่ะ
เออมันไปทางนั้นอะฮะ
ตัวนี้
นั่นเนาะ
บหันฮะฮะที่ฮะ
เออน่ะขึ้นนั่นน่ะ
ตัวนี้
พอตั้งแต่เพศแล้วนะ มันลอยลอยหัวมัน
ปลาถ้าอ้วนกว่านี้น่าจะเต็มกว่านี้นะครับ
โลกว่าวะเนี่ยนะ
โอ้ไปละ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ อันนี้ก็อีกอีกอีกอันหนึ่งที่ใส่นะครับ ลองดู จะมีตัวครับ ตัวนี้หลังนี้ไม่มีครับ ไม่มีก็โยนไว้ฮะโยนทิ้งไว้ครับ ปลาบู่นะครับสองสามวันนะครับก็มาดูก็ได้ครับเพราะว่า หายใจทางเหงือกมันขึ้นมาไม่ขึ้นมาจิบน้ำครับ จะไม่ตาย ถึงกับถ้าปลาช่อนเข้ามาเนี่ยครับถ้าเราไม่รีบมาดูนะปลาช่อนจะตายบางที ไม่ได้มาดูนี่เน่าติด กระชังครับ ทิ้งไว้ครับผมดูอีกหลังครับ นี่ก็อีกหลังนะครับ
ว่าเป็นไหน ว่าเป็นเลิก
<laughs> จำผิดครับ
เนาะ
อันนี้ จำเชือกอันเดิมครับ หลุมนี้เมื่อก่อนเคยได้บ่อยนะครับ
ไม่พลาด
ไม่พลาดครับ หอยเชอรี่ครับ
เป็นหอยเชอรี่สามตัวนะครับ เอาไว้ก่อนครับ
มีที่ไหนอีกครับ
อันนี้อีกหลังครับ ปลายังปุ้งไปน่ะ ไม่เข้าครับ เอาปูออกมา
วางอะวางอะ
ปูเข้าครับ <laughs> ปูตัวใหญ่ ก็ใส่ทิ้งไว้อย่างนี้ครับโยนทิ้งไว้ครับเช้าก็ มาดูหรือว่างๆก็มาดูครับ ไม่จำเป็นต้องกะเวลาไหนแล้วครับ ทิ้งไว้ ดูกระชังอีกใบนะครับ นี่สองวันแล้วมั้งครับไม่ได้ดูครับไม่ว่างมาดู
ดูแต่ว่าดูแล้ว ว่าไปแล้ว
นี่
โอ้ป่านี่เว้ยปลาลาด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 
โอ้โห ครับ
ปลาลาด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 
โอ้โหเจอของเด็ดเลยครับวันนี้
ที่กลับไปเลย
เอามีผ้าเหรอเออต้องเอาผ้าจับ
กลับ
เดี๋ยวนะ นี่นี่เป็นปลา ประหลาดนะครับปลากระทิงนะครับไซส์สวยเลยครับตัวเนี้ย ย้อนแสงครับมองยากหน่อย โอ้โห เล่นมือซะละ สาวผ้าจับ แรงเยอะครับตัวเนี้ย แรงเยอะ แล้วก็ มี คีบด้านหลังเจ็บนะครับ
ง่ายเลย
พันแล้วครับงานเนี้ยตอนนี้ได้ขาดอีกแน่
พูดเลยพูดเลยพูดเลย เดี๋ยวหยิบก่อนเดี๋ยว อืม ง่ายเลย อืม สองห้า
โอ้โห สวยครับ ก็ช่างตัด
ตกคือคนที่มัน
กระช่างดักปลาบูไว้ครับ เข้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่เข้าครับวันนี้
ไหนนี่ต้องย้ายแล้วกูละ
เออ
โยนไว้ต่อครับ เป็นกระช่างดักกุ้งนี่นะครับ ทิ้งไว้ไม่ต้องอะไรครับเดี๋ยวก็เข้าครับ
ใช่ไหม
มีตัวไหมครับหลังดูอีกตัวครับดูอีกหลังครับ
ดู
เอาพุ่งแล้วครับ โอ้โหเสียง
ไปอ่ะ
ครับ
นี่ทิศไหม
เสียงครับ
ทิศไหม
ระวังระวังปุ๊ดระวังปุ๊ด ระวังปุ๊ด
พูดแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเจ้ามาเจ้ามาเจ้า
ระวังมันระวังมันปุ๊ด
โอ้ พูดละพูดละพูดละตั้มตั้ม
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
ถอดเกิบปะ
นี่เลย
เอาไม่ขอไม่ไหม พุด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 
ลงเลยนะ
เขาอย่าไปติดได้ติดป่ะ
เดี๋ยว
เกือบเกือบเกือบ
<laughs> ทุลักทุเลครับหลังนี้ไปติดไหมหลังนี้เก่าละพังละ
กันกันกัน
นี่
ปากกระ
ไปน่ะ
โอ
สูบเว้ย
ปลากระสูบ
เออเกือบเกือบ
<laughs> ผิดคาดครับ
เอ็นแห้งหับป่องก็
กระสูบ กระสูบเข้าครับ
เอาไป
เอากะ
โอ้
ตอนเด็ดแต่ลำกะ
ของผมมีแค่ตัวนะในตู้เย็นนะ
เออ
ใส่แหนกได้เจ้านี่
เออ
นะพูดหมด
โดดแน่เนาะ
แรงมาก
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นนินเอาก่อนเป็นนินน้อยหน่อย ไซส์กำลังสวยนะปลากระสูบไซส์เนี้ยครับ อืม
ผมมีตัว
จริงคราวที่แล้วได้ ตัวสองโลกว่าก็ได้นะครับกระสูบที่เนี่ยครับ
เออดูดูนะฮะ
เข้ามาใกล้กัน นี่เป็นปลาบู่ที่เราใส่กระชังไว้นะครับ ตอนนี้
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ทำ ทำนึ่งปลาบู่กินนะครับเอาตัวใหญ่ไปนึ่ง ตัวนี้ก็ไว้แกง นึ่งสักสามตัวตัวนี้ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ ลูกหมูนะครับ